Arkanoid สอง เครื่อง Famicom วันนี้เราจะมารีวิวตัว controller ของ Arkanoid สอง ด้วยนะครับ ทำให้เราสามารถบังคับตัวเราได้สะดวกมากขึ้นนะครับ เคลื่อนย้ายซ้ายขวา ปกติถ้าเกิดเราใช้ตัว controller ของตัว Famicom เองอาจจะ เคลื่อนไหวช้าไม่ทันนะครับ โยกซ้ายโยกขวา แต่ตัวนี้ก็ทำให้เราสนุกมากขึ้นนะครับ เพิ่มอรรถรส ข้อดีของตัว controller สอง ตัวนี้ก็คือ นี่ครับ มีช่องเสียบสำหรับเอาอีกตัวหนึ่งมาเสียบนะครับ สามารถเล่นได้ถึงสองคนเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ เราเข้าสู่โหมดภาคสองแล้วเห็นไหมครับ เลื่อนปุ๊บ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 ซ้ายขวา มันก็ทำให้สนุกขึ้นครับ เล่นง่ายขึ้น เพลินๆนะครับ วันหยุดเราไม่มีอะไรทำก็หยิบตัว Arkanoid มาเล่นให้หายคิดถึงได้นะครับ แล้วก็ไม่เจ็บมือด้วย หมุนไปหมุนมา ได้บรรยากาศตอนสมัยเล่นตู้อาร์เคดได้นะครับ ภาคสองก็ จะยากกว่าภาคหนึ่งพอสมควรเลยนะครับ โจ๊ะ โจ๊ะ มาแล้วมาแล้ว สีฟ้า โอ้ย สีส้มก็จะสโลว์ ไอเทมเยอะครับ มีหลากหลายสีเลยนะครับ แต่บางครั้งก็อย่า โลภนะครับ ไปเก็บไอเทมอาจจะไม่ทันเก็บลูกเหล็กเราได้ โป๊ะเขาให้ S นี่ไง เห็นไหมเป็นตัวอย่างที่ผิดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นโหมดสองคนดูนะครับ อ่าเริ่มจากนำตัว controller หนึ่งนะครับ สีดำมาต่อกับตัว controller สองนะครับ เห็นไหมครับจะมีช่องเสียบอยู่ เสียบเข้าไปเลยนะครับ ส่วนตัวสีฟ้าก็เสียบเข้าตัวเครื่องครับ หน้าเครื่อง วิธีการเล่นนะครับก็ ใช้ตัวจอยเดิมๆนะ กด select เลือกมาที่โหมด วี เอส นะครับ แล้ว ใช้ตัว สีฟ้านี้กด start กด select ที่ตัว จอย Famicom มาที่ Friend นะครับ เล่นกับเพื่อน แล้วก็ใช้จอยสีฟ้ากด start โอเค เท่านี้เราก็สามารถใช้ controller เล่นได้สองคนนะครับ ก็สนุกไปอีกแบบเวลาเพื่อนฝูงมาบ้านนะครับ เราก็มีจัดปาร์ตี้เล่นหากิจกรรมเล่นกันสนุกๆนะครับ อันนี้ผมเล่นคนเดียว สองมือนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ ก็จะมีสามยก ก็อาจจะบังคับไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ เล่นสองมือนะครับ งงๆหน่อย เห็นไหมครับ สามารถเล่นได้ เหงาๆเล่นคนเดียวก็ได้ครับ <laughs> เออโอเค อือหือโอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ คิดถึงเกมคลาสสิก นึกถึงสะพานเหล็กออนไลน์ ขอบคุณครับ